สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับวันนี้ก็เป็นคู่กลางสัปดาห์เตะคู่แรกเลยในคืนวันอังคารนะครับเวลาตีหนึ่งครึ่งนิวคาสเซิลวันนี้เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับเสมอเอเวอร์ตันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยอิซักนะยิงในช่วงครึ่งเวลาแรกไปนะครับ หนึ่งศูนย์ แต่นิวคาสเซิลปิดเกมไม่ได้ในวันนี้โดยโดนโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับตรงไปตัวสำรองและยิงจุดโทษไปในช่วงท้ายเกมจบด้วยการแบ่งแต้มกันไปนะครับรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไม่รอช้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ฝั่งนิวคาสเซิลมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูมาตินรูบาฟกาหลังสี่คนมีแดนเบิร์นจับคู่ฟาเบียนแชร์แบ็กซ้ายลูอิสฮอลแบ็กขวาอิมิลคราฟกองกลางสามคนมีบูโน่กีมาไลส์เอเลียตแอนเดอร์สันชอนลองสตาฟส่วนสามประสานในเกมลุกฮาวิบานเจคอบเมอร์ฟี่และอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับถือว่าเปลี่ยนสี่ตำแหน่งนะครับนิวคาสเซิลปัญหาการบาดเจ็บตัวผู้เล่นเนี่ยก็รบกวนแบบไม่ผ่อนคลายเลยทีเดียวนะครับรัสเซลเนี่ยล่าสุดเป็นคนที่ปิดเทอมยาวไปนะครับจากการบาดเจ็บเกมล่าสุดส่วนทีโนลิฟลาเมนโตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เจ็บแต่ถือว่าไม่หนักคนนี้ยังโอเคนะครับไม่มีชื่อในเกมวันนี้ข้างหลังเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนเอาแดนเบิร์นมาเซนเตอร์นะครับฮอเนี่ยซ้ายส่วนคลาฟลงมาขวาส่วนกลางเนี่ยก็จะวิลล็อกได้พักนะครับกอร์ดอนเนี่ยติดโทษแบนเพราะโดนแดงมาในเกมที่แล้วคนลงแทนเนี่ยก็เป็นเอเลียตแอนเดอร์สันแล้วก็ฮาวิบานตามลำดับไปนะครับส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เปลี่ยนสี่คนเช่นกันนะครับผู้รักษาประตูจอแดนพิกฟอร์ดกองหลังสี่คนมีจารัดแบนเวดจับคู่เจมส์ทาคอฟสกี้แบ็กซ้ายวิตาลีมิโคเลนโกแบ็กขวาเบนกอดฟรีกองกลางสามคนนะครับมีอามาดูโอนาน่ายืนจับคู่กับอิเดซ่ากานาเกกองกลางตัวรุกอับดุลลายดูคูเล่ปีกซ้ายดูไวแม็กนิลปีกขวาแอชลียังส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเบโต้นะครับของฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยถือว่าหลักๆคือได้วิตาลีมิโคเลนโกเนี่ยหายไปจากการป่วยลงตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สลับตำแหน่งกองหน้าเนี่ยที่เกมที่แล้วเป็นคาเวิร์ดเลวินนะครับแต่ก็ลงเป็นตัวจริงแล้วฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่แล้วเบโต้เนี่ยลงมายิงประตูได้เลยได้รับโอกาสจากชอนไดให้เป็นตัวจริงต่อในเกมวันนี้ไปนะครับสำหรับลูกเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเนี่ยเปิดมาต้องบอกว่านิวคาสเซิลด้วยความมั่นใจจากการที่ท้ายเกมที่แล้วเนี่ยไปพลิกชนะเวสต์แฮมมานะครับถือว่าทำให้เริ่มต้นเกมมาเนี่ยมาด้วยความคึกคักเลยทีเดียวนะครับเราก็ทำได้ดีด้วยนะครับเกมบุกเนี่ยมาได้เรื่อยๆเลยส่วนเอเวอร์ตันก็เชื่อว่าพวกเขาจะรับแล้วเหมือนแกว่งซะทีเดียวนะครับพวกเขาก็มามีเกมสวนที่ดีด้วยแต่ทางเบโต้นะครับไถได้อะไรเงี้ยนะครับกับดิวคูเร่ที่ประสานงานกันสองคนนะครับถือว่าเป็นต้นเกมที่แม้ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยจะต้องเล่นเกมรับตั้งแต่เริ่มเลยแต่ก็ทำได้ดีช่วยเช่นกันนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยมาปลดล็อกลูกแรกได้เร็วด้วยนะครับใช้เวลาสิบห้านาทีทำให้เกมนี้เนี่ยกุมความได้เปรียบไปพอสมควรเลยในนาทีที่สิบห้านะครับจากจังหวะลูกบอลลอยกลางอากาศนานนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลเก็บได้ตรงนี้ฮาวิบานนะครับกระดกบอลไปให้กับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับได้หลุดไปแล้วก็ถือว่าเขาขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับตัดเข้าในแล้วหลบจรัสเบรนเวดก่อนที่จะมีช่องยิงจนได้นะครับก็ บอลซวบหายไปในตะข่าย หนึ่งประตูต่อศูนย์ นิวคาสเซิลขึ้นนำตามแผนที่คิดว่าน่าต้องการแบบนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถือว่าเอเวอร์ตันที่เริ่มเกมมาก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ดูจะมีช่วงที่ drop ไปพอสมควรนะครับ เหมือนกับว่าจิตใจกระเจิดกระเจิงไปจากการโดนนำแบบนี้นะครับ ก็นิวคาสเซิลเนี่ยถือว่า พอผ่านช่วงเวลาที่ดีตรงนี้มาได้สักพักหนึ่งเกมก็ดูจะออกมาตึงๆด้วยกันทั้งคู่นะครับเอเวอร์ตันตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมามีโอกาสยิงได้น้ำได้เนื้อกันอีกครั้งเนี่ยก็เป็นช่วงท้ายครึ่งแรกเลยนะครับที่นิวคาสเซิลขึ้นมาจากทางฮาวิบาแล้วก็อิซักเนี่ยได้ยิงกันรัวๆซึ่งพิกฟอร์ดเนี่ยได้ต้องออกแรงมาถึงสี่เซฟเลยนะครับในช่วงเวลานั้นซึ่งทำให้จบครึ่งแรกไปเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่ต้านทานเอาไว้อยู่เสียไปแค่ลูกเดียวนิวคาสเซิลนำอยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่นิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องควานหาลูกสองนะครับเพื่อให้เกมเนี่ยมันชัวร์นะครับว่าจะปิดด้วยสามแต้มให้ได้โดยมีโอกาสที่น่าสนใจนะครับก็คือครึ่งหลังครั้งหนึ่งที่ส่งบอลไปสู่ก้นตะข่ายได้นะครับนาทีที่ห้าสิบแปดจากจังหวะฟรีคิกที่นิวคาสเซิลเนี่ยเล่นเร็วแต่น่าเสียดายเนี่ยที่หรือว่าอิซักเนี่ยออกตัวเร็วไปนิดนะครับอิซักพอออกตัวปุ๊บไปปาดเข้าในแล้วแดนเบิร์นชาร์จเข้าเนี่ยแต่ปรากฏว่าเป็นล้ำที่อิซักเนี่ยแหละครับที่ออกตัวเร็วไปก็เลยอด ฉีกหนีเป็น สองศูนย์ ไปตรงนี้นะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยถือว่าก็ดูจะตึงๆขึ้นนะครับตามระยะเวลาที่ผ่านพ้นไปของนิวคาสเซิล ก็ทำให้เขากดดันมากขึ้นนะครับส่วน F เนี่ยก็ดูจะโอเคขึ้นนะครับพวกเขาเนี่ยเล่นดูจากความกดดันก็น้อยลงไปนะครับเพราะว่าเขาเป็นทีมเยือนอาจจะหวังหนึ่งแต้มก็ประสบความสำเร็จแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็มาเรื่อยๆเลยหลังจากนั้นนะครับโอกาสที่ดูจะได้น้ำได้เนื้อที่สุดเนี่ยคือเจมส์การ์เนอร์นะครับมีโอกาสได้ปั่นโค้งนะครับนาทีที่หกสิบห้าแต่ไปชนเสาเข้าอย่างจังเลยนะครับก็เลยรอดไปนิวคาสเซิลตรงนี้เหมือนสัญญาณเตือนไปช็อตหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเกมหลังจากนั้นนะครับไฮไลท์หลักๆอีกจุดหนึ่งเลยนะครับก็คือมีอาการบาดเจ็บของกองหลังอีกแล้วนะครับนิวคาสเซิลซึ่งถือว่ามีตลอดเรื่อยๆจริงๆในช่วงหลังๆนะครับวันนี้เนี่ยเป็นคิวของลูอิสทอร์นะครับที่ถือว่าเจ็บแล้วเล่นต่อไม่ไหวนะครับช่วงประมาณนาทีเจ็ดสิบห้าคนที่ลงมาแทนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่แทบจะไม่ได้ลงสนามเลยก็ว่าได้อย่างพอดัมเมดแบ็กซ้ายชาวเวลนะครับที่ต้องลงมาในช่วงประมาณสิบห้านาทีที่เหลือของเกมในวันนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่า แฟนๆนิวคาสเซิลเนี่ยก็คงคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาจะต้องใช้แบบดัมเมดนะครับในปีนี้ถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยถือว่าจะเป็นแบ็คที่ยืนกันนิ่งมากสี่คนนะครับบอสแมนฟาเบนแชร์แดนเบิร์นแล้วก็ทริปเปียแต่กลายเป็นว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเจ็บกันไปแทบทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับจนมาถึงคิวพอดัมเมดเนี่ยในวันนี้นะครับซึ่งจนแล้วจนรอดนะครับใครจะไปเชื่อนะครับว่าดัมเมดเนี่ยที่เพิ่งลงมาเนี่ยนะครับก็มาทำเสียจุดโทษจริงๆนะครับซึ่งก็ถือว่าต้องตามรับสภาพไปนะครับด้วยความที่เขาขาด game time ไปค่อนข้างมากจังหวะนี้เนี่ยเขาเนี่ยไปดึงแอชลีย์ยังล่วงลงไปแทบจะเรียกว่าเป็นมวยปล้ำเลยก็ได้นะครับไปกอดคอแล้วก็ดึงลงไปผู้ตัดสินก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ดู วี อาร์ เนี่ยมันก็ถือว่าปฏิเสธได้ยากจริงว่าจะไม่เป็นจุดโทษนะครับผู้ตัดสินก็ ให้เป็นจุดโทษแบบไม่ต้องสืบนะครับในจังหวะตรงนี้คนที่ยิงจุดโทษเนี่ยเป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับที่ถือว่าลงมาเป็นตัวสำรองด้วยในวันนี้นะครับเบโต้ลงตัวจริงวันนี้ก็ทำได้ดีแค่ไถไปไถมานะครับสุดท้ายโดนเปลี่ยนออกเนี่ยเลวินลงมาและยิงจุดโทษนะครับถือว่ายิงได้หนักหนักหน่วงแน่นดีมากนะครับทำให้ลูกนี้เนี่ยหายเข้าไปในตะข่าย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ถือว่าเป็นการคลายความกดดันให้เลวินได้ดีเลยนะครับพอช่วงหลังเนี่ยถ้าจากที่คนพากย์บอกมาคือเขาไม่ได้ยิงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรเลยนะครับก็ตีเสมอตรงนี้สำเร็จนะครับแล้วช่วงท้ายๆเนี่ยกลายเป็นว่านิวคาสเซิลเจ้าบ้านเล่นไปเกือบจะโดนน็อกเอาท้ายเกมด้วยนะครับแต่ดีที่รอดตายไปแล้วก็ถือว่าจบด้วยการเสมอหนึ่งประตูหนึ่งแบบถือว่าน่าผิดหวังเหมือนกันนะครับในวันนี้ก็สรุปเกมในวันนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าผลเสมอสำหรับทั้งสองทีมเนี่ยอาจจะเหมาะสมแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยดีนักทั้งคู่เลยนะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีโอกาสที่จะปิดลูกสองเนี่ยค่อนข้างพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับทั้งในโอกาสท้ายครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังในช่วงเวลาที่เปิดเริ่มมาแล้วนะครับแต่พอเขาทำไม่ได้ปุ๊บอย่างเงี้ยมาโดนเอาท้ายเกมนะครับก็ต้องบอกว่าซวยด้วยนะครับที่กองหลังอย่างเงี้ยไปเจ็บอีกนะครับอย่างทางลูอิสฮอลนะครับทำให้ต้องส่งคนที่ไม่ค่อยลงอย่างดัมเมจลงก็เกินจะรับสภาพได้แล้วนะครับตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ซวยไปด้วยนะครับบวกไปในวันนี้ของนิวคาสเซิลก็ตามสภาพไปส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับในวันนี้ถือว่า ก็เกมในภาพรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยนะครับก็ไม่แปลกใจเลยที่ช่วงหลังในผลงานพวกเขาจะไม่ดีนะครับไม่ค่อยชนะใครเลย คือในภาพรวมเกมวันนี้เนี่ยเกมรับเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความนิ่งเตตลอด เก้าสิบ นาทีมี personal error ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างแบ็กซ้ายมิโคเลนโก้เนี่ยก็มีจังหวะหนึ่งที่ถือว่าเกือบไปนะครับไปพลาดแล้วเกือบโดนนิวคาสเซิลเนี่ยฉวยโอกาสตรงนั้นไปได้หรือว่าทาคอฟกี้ด้วยก็เช่นกันนะครับมีจังหวะหนึ่งในเกมเนี่ยที่สกัดบอลแต่ไปชนเสาตัวเข้าเกือบเข้าประตูตัวเองไปอะไรแบบนี้นะครับก็เนี่ยมีอะไรอย่างนี้เห็นตลอดทั้งเกมเลยของเอเวอร์ตันนะครับส่วนเกมรุกเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็มีแค่แบบสไตล์เบโต้ที่เอาไปบังถึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เป็นมิติเดียวจนเกินไปนะครับแม็กนีลอะไรเงี้ยก็ ถือว่าสร้างสรรค์ช่วยทีมได้น้อยไปหน่อยดูคูเร่ก็ไปเน้นเกมรับซะเยอะนะครับทำให้เวลาขึ้นมาเนี่ยเบโต้จะโดดเดี่ยวเกินไปอะไรแบบนี้นะครับมันก็ดูจะไม่ได้ทั้งรับทั้งรุกเลยจริงๆชั่วโมงนี้สำหรับเอเวอร์ตันนะครับก็เลยสมควรแล้วนะครับที่แบ่งด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ไปในเกมวันนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้ไปในการคุยคู่นี้นะครับทิ้งท้ายด้วยสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับทางนิวคาสเซิลอยู่ที่แปดของตารางคะแนนต่อไปนะครับมีสี่สิบสี่คะแนนส่วนเวสต์แฮมที่ถือว่าผมอัดคู่นี้ก็คือเตะจบไปแล้วนะครับเสมอกับสเปอร์ก็เสมอเช่นกันคู่นู้นนะครับถ้าเกิดว่ามีสี่สิบห้าคะแนนก็คงจะโดนพื้นที่ในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกต่อไปนะครับสำหรับนิวคาสเซิล ในในปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะยากทีเดียวกับตัวเจ็บที่มีมาแวะเวียนในทุกๆเกมแบบนี้นะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยถือว่าวันนี้เนี่ย อาจได้หนึ่งคะแนนก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ย่ำแย่อะไรนะครับแต่ก็จะประมาทแบบต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอย่างฟอเรสต์วันนี้ก็ เป็นการที่พวกเขาชนะในบ้านมาอีกครั้งหนึ่งต่อฟูลแลม สามหนึ่ง นะครับทำให้สถานการณ์เนี่ยก็ดูจะลดต้นคอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอเวอร์ตันถ้าไม่รีบเร่งฟอร์มกลับมาให้ได้นะเร็ววันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันยาวๆต่อไปนะครับว่าทั้งสองทีมในปีนี้จะไปจบกันที่ตรงไหนนะครับส่วนการคุยหลังเกมคู่นี้วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ